ล่าสุดชายแดนลาวกัมพูชา ก็มีสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กับประมาณหกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ ล่าสุดอย่างที่ทุกท่านเห็นสื่อไทยก็มีการพูดถึง ว่าหลายๆคนก็ถามมาว่าชายแดนลาวกัมพูชานี่มีปัญหากันจริงหรือไม่ครับ ก็ไม่ถึงขั้นว่ามีปัญหาครับทุกคน แต่มีการขยับกำลังหรือไม่ อันนี้มีจริง ผมโทรไปถามพี่น้องคนลาวอยู่ในที่จังหวัดนี้แหละครับ เพราะว่าทางการเจ้าหน้าที่ลาวนี่ก็ไม่มั่นใจ เรื่องปัญหาเขตแดนไทยกับกัมพูชา เพราะว่าตอนนี้ก็คือตามที่ไปดูในเฟซของเพจทหารลาว ก็ยอมรับนะครับ มีการแบ่งปันเขตแดนกันกับกัมพูชาทุกวันนี้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับทุกคน เพราะรู้สึกว่าลาวก็รู้สึกว่ากัมพูชาที่มีปัญหากับไทยเนี่ย มันเกิดจากเขมรลุกล้ำหรือไทยลุกล้ำอ่าทางกองทัพลาว ทีนี้คือเขาเห็นพฤติกรรมเขมรเขาก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าไม่แบ่งปันเขตแดนเนี่ยอาจจะมีปัญหากับลาว ทีนี้คือกองทัพลาวเนี่ยเขาก็ขยับกำลังทางภาคใต้ของลาวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าภาคเหนือตอนนี้อ่าแล้วการแบ่งปันเขตแดนอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะเอาทหารทั้งสองฝั่งมาขีดเส้นนะครับอ่าแล้วก็ทำเป็นรั้วชั่วคราวก่อน เพื่อให้มีการแบ่งปันกันให้ชัดเจนมากขึ้นในอนาคต แต่ฝั่งของกัมพูชาถามว่ามีการเสริมกำลังไหมในเขตพื้นที่นี้ก็ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าในเขตภาคใต้ของประเทศลาวนะครับ <coughs> ที่ติดกับกัมพูชาเนี่ยมันมีปัญหากันมาหลายสิบปีแล้วนะครับทุกคน ช่วงหนึ่งก็มีการสู้รบกันระหว่างทหารลาวกับทหารกัมพูชา เราก็จะเห็นในสื่อไทยเมื่อหลายปีที่ผ่านมา แต่ในประเทศลาวเขาก็ไม่ค่อยนำเสนอ เราก็ทราบนะว่าระบบระบอบคอมมิวนิสต์เป็นยังไง ปัญหาเรื่องเขตแดนแบบนี้นะครับ ประชาชนจะไม่ต้องมีส่วนร่วม ต้องให้รัฐบาลเป็นคนแก้ไข ให้ให้ทหารเป็นคนแก้ไข ประชาชนเอามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ไม่ได้นะนะครับ ในสปป.ลาวก็จะเป็นทำนองนั้น ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกได้เลยนะว่าการที่เขมรมีปัญหากับไทยเนี่ย เพราะนิสัยและพฤติกรรมเขมรไม่อยู่กับที่ ชอบลุกล้ำอาณาเขต อ่าผมเนี่ยอยากให้ประเทศลาวปกครองแบบเสรี จะได้เห็นนะครับประชาชนจะได้ไปตรวจสอบว่าเขมรเนี่ยกินพื้นที่ลาวไปประมาณเท่าไหร่ตั้งแต่มีการแบ่งปันหลังจากฝรั่งเศสถอนตัวออกไปเนี่ยเขมรลุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ลาวเยอะทางภาคใต้ ก่อนหน้านี้ลาวเสียเปรียบนะครับแต่ว่าตอนนี้อันนี้ผมขอกล้าพูดเลยนะครับทุกคน ผมกล้าพูดเลยทุกวันนี้เขมรไม่กล้าล้ำลาวแน่ๆนะครับเพราะกองทัพลาวเนี่ยเขาได้รับการสนับสนุนสายรัสเซียอยู่แล้วนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ของลาวไม่เหมือนเมื่อสามสิบปีก่อนทุกวันนี้ค่อนข้างจะทันสมัยมีมีเครื่องบินขับไล่เครื่องบินโจมตีลาวมีเพราะได้มาจากรัสเซียนะครับส่วนกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยแน่นอนนะครับเขาได้การสนับสนุนจากจีนอ่าฮะปัญหาเขตแดนเนี่ยคือเขมรมีกับมีเกือบทุกประเทศติดกับเวียดนามก็มีปัญหากับกับเวียดนามติดกับไทยก็มีปัญหากับไทยติดกับลาวก็มีปัญหากับลาวอันนี้คือนิสัยเขมรเป็นแบบนี้ผมกล้าพูดเลยผมไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะนะครับเพราะเขมรคือเขาพยายามที่จะขยายอาณาเขตเขมรพื้นที่เขามันเหลือน้อยกว่าลาวทุกคนนะครับเขมรเนี่ยเล็กกว่าไทยสองเท่าสามเท่านะทุกวันนี้เหลือแสนแปดไทยห้าแสนกว่าลาวเกือบสามแสนเขมรแสนแปดลาวเกือบสามแสนคิดดูนะครับว่าประชากรลาวมีเท่าไหร่ครับหกเจ็ดล้านคนเขมรมีสิบเจ็ดล้านคนแน่นอนนะครับเขมรต้องการขายต้องการขยายอาณาเขตขึ้นเพราะฉะนั้นคือกองทัพลาวเนี่ยเขาก็เข้าใจเขาพร้อมที่จะโต้เขมรอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องคนไทยนะครับที่เสพข่าวที่มีการพาดหัวว่าทหารลาวขยับย้ายกองกำลัง สี่ห้าพัน นายน่ะคือย้ายไปเพื่อสังเกตการณ์ยังไม่ได้มีการสู้รบกันหรอกครับแน่นอนนะครับไม่มีใครไว้ใจใครทั้งสองฝั่งระหว่างทหารลาวกับทหารทหารเขมรเพราะบางทีการที่ปักปันเขตแดนอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับที่ทำอยู่ตอนตอนเนี้ยเขมรบางทีมันก็มาลื้อไงลื้อรั้วลวดหนามออกไปแล้วมันก็ขยับเข้ามาเมื่อก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันแบบนี้แหละครับปักปันเขตแดนดีๆนะครับเขมรก็มาลื้อออกไปนะครับในช่วงที่ทหารลาวคิดว่าทุกอย่างมันลงตัวเขมรก็พยายามขยับขยับขยับเข้ามาอันนี้คือลาวก็กองทัพลาวก็มีบทเรียนกับกัมพูชาตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่ปะทะกันมีฝ่ายเสียหายมีมีทหารทั้งสองฝั่งบาดเจ็บล้มตายไม่มีครับก่อนหน้านี้ที่มีการสู้สู้รบกันภาคใต้ของลาวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ มันเป็นป่านะทุกคนมันมันเป็นป่าเป็นเขา ทหารทั้งสองฝั่งก็ไปยืนยามมองหน้ากันทุกวันทุกวันนะแล้วเขมรมันก็เป็นคนที่ลูกหลานนะครับ ทุกคนต้องเข้าน่าจะเข้าใจนะลูกหลานพญาละแวก เชื่อใจไม่ได้ครับ เวลามันลุกล้ำเข้ามาเขตพื้นที่คนอื่นน่ะ เห็นไหมครับ ที่ฝั่งไทย ไอเราเห็นเรายังอึ้งเลยนะ เข้ามาขุดคลองคูเลตเฉยเลย ทั้งทั้งที่ว่าทหารไทยเขตพื้นที่ตรงนั้นยังไม่ได้แบ่งปันกันปันกันชัดเจนนะครับ ยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนบ้างเล็กๆน้อยๆเขมรมาขุดคลองคูเลตโดยที่ไม่ได้ปรึกษาทหารไทย ทหารไทยไม่ทราบเลยนะตั้งแต่ตอนแรกนะ เขมรเข้ามาตั้งแต่ตอนไหน นี่คือนิสัยเขมร นะ อ้างว่าเป็นประเทศเล็ก พอเจอประเทศใหญ่เขาทำเขาโต้กลับนะครับ ก็บอกว่าถูกรังแกนี่แหละครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน